รายได้ของธุรกิจ การได้มาของรายได้ของธุรกิจ หนึ่ง รายได้หลักจากการขายสินค้า การขายเสื้อยืดผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ช้อปปี้ ลาซาด้า และเว็บไซต์ของธุรกิจ การขายผ่านหน้าร้านหรืออีเวนต์ หากมีการออกบูธหรือตั้งร้านชั่วคราวในตลาดนัดหรือแฟชั่นแฟร์ การขายส่งให้ร้านค้าแฟชั่น ขายให้กับร้านเสื้อผ้าอื่นๆที่ต้องการนำสินค้าไปจำหน่ายต่อ สอง รายได้เสริมจากการบริการเพิ่มเติม การรับพิมพ์เสื้อยืดลายตามสั่ง สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกแบบเสื้อเอง เช่น เสื้อทีม เสื้อกลุ่ม การขายสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น หมวก ผ้าพันคอ หรือกระเป๋าผ้า ที่มีการออกแบบลายเฉพาะตัว การทำคอลเลกชันพิเศษ หรือขายเสื้อยืดที่มีจำนวนจำกัดเพื่อเพิ่มมูลค่าและดึงดูดลูกค้าที่ชอบสะสม สาม รายได้จากการตลาดและพันธมิตรทางธุรกิจ การร่วมมือกับกันกับหรือแบรนด์อื่น การออกแบบเสื้อยืดกับบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือธุรกิจอื่นๆ การรับสปอนเซอร์หรือโฆษณา หากแบรนด์เติบโตและมีฐานลูกค้าขนาดใหญ่ อาจมีรายได้จากการโปรโมตสินค้าหรือบริการของแบรนด์อื่น